สวัสดียามเช้าเจ้าเพื่อนๆ ห้าโมงป่ายแล้วเจ้าตีห้าป่ายแล้วเจ้า โอ้ตื่นแต่กับปอจัดเมินละ เมาฟังเพลงพ่องอะหยังพ่อง <laughs> กาแฟเจ้า <laughs> กาแฟอุ่นๆ ฮ้อนอยู่ <laughs> ก็ใจอุ่นเลย น้องเขยก็จะเริ่มซื้อ ซื้อปุ่นซื้อทรายซื้อหินมาเทนี่น้อยเดียวบ่ได้เจ้า คิวเด็กก็ถ้าจะปอก้าเทบางๆบ่ได้ กระท่อมแม่ไม้กระท่อมแม่ไม้เนี่ย ป้อน้องพล ตั้งฮื้อนะเจ้า <laughs> เปิ้นอยู่บ้านหลังใหญ่ เฮาก็ชอบเพลง แต่เปิ้นเปิดดังแล้วก็ บางครั้งเฮาก็หลับไปเฮาก็ตื่น แต่ก่อนคอมมันอยู่หน้าห้องเฮาอ่ะ คิดอยากแปลงนี่ตัว แปลงเอาไว้อยู่ตอนแก่ ตอนเฒ่าอย่างเงี้ยกะ มันบ่ต้องขึ้นบันไดลงบันได แล้วก็ เอ่อ บ่อยากอยู่ในบ้าน กลัวตายในบ้านแล้วลูกหลานจะกลัว มาตายอยู่ตูบนี่ดีกว่า <laughs> คิดว่าอั้นนะ เก็บไม้เก็บเหล็กที่เหลือนะเจ้าทำหลังเนี้ย เดี๋ยวนี้กับไม้ก็ยังมีอยู่เอาเพดานลง ไม้สักทั้งนั้น เดี๋ยวจะเอามาแปะแปะตามข้างฝานี่ เซาะช่างก่อน ช่างเฮาก็เท่ากันหมดละ <laughs> รอลูกปิ๊กมาก่อนให้ลูกทำ ไว้ให้ลูกทำถ้าจะดี อุ๊ย หลวดตก อย่าดับนะ อืม กระทั่งเทแล้วก่อน ก่อนฝนมาเนาะ จะได้ขนวัวเข้า อยากให้ขอบฟ้าแคบแคบเออ เราจะเป็นคนว้าวุ่นน้อย อยู่ไปอยู่มาก็กึดหั้นกึดนี่ กึดถึงชีวิตสมัยก่อน ที่อยู่ต่างประเทศพ่อง โอ้ มันจึงยุ่งพ่องคนเฒ่าเนี่ย <laughs> จมลงเฟซก็ จึงบ่กลัวเจ้าบ้านเปิ้นฮู้หรอก เจ้าบ้านเปิ้นฮู้หมดอะ <laughs> ปี้น้องนะก็บ่ชอบ ตี้เฮาเอาเรื่องของครอบครัวมาจ่มในเฟซ ก็มันบ่มีใผอยู่กับเฮา เฮาอยู่คนเดียวอะ เฮาผ่อไปตางใต้ก็เป๋นก๋ำแปงอันปูนไปหั้นละ ผ่อไปตางวันออกก็ ผ่อไปตางหน้าบ้านก็เป๋นก๋ำแปงไปฮะ บ่เป๋นบ้าไปหั้นน้อยก็ยัง ดีหน้อยตี้บ่เป๋นบ้าไป ญาติเฮายุพินมันว่าดี มันบ่แก้ผ้าขึ้นกองล่องกอง <laughs> ก็เลย สมัยก่อนนี่บ่จ่มเจ้า โอ้ย ไปได้ ไปได้มาได้ มีเงินมีทอง ทำงานได้อยู่ จะมาเมืองไทยก็โฟ้เดียว เถิงละ ใผบ่ตันฮู้หำก่อนว่าเฮาจะมา เฮาบ่ชอบเบา โฟ้เดียวก็เถิงเมืองนอกละ รถจอดไว้สนามบินนี่เป๋นเกือบสามเดือนอะ มหาลัยปิด สิงหาก็มาละ ต้นสิงหา ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ เอ่อ ตางยุโรปเจ้า สิงหา กันยา ตุลาก็ยังบ่ใค่ปิ๊กเตื้อ ลูกค้าจะปะโขดปะงอนกั๋นว่าเฮาบ่ยอมปิ๊ก แล้วนักศึกษาตี้เปิ้นมาซ่อมนะ เปิ้นก็อัน เซาะตี้กิ๋น <laughs> เฮาก็บ่อยู่บ้านสักเตื้อ ลูกค้าจะปะโขดปะงอนกั๋น คนไทยเนาะ ทำกับข้าวลำ <laughs> ทำกับข้าวเก่ง คนไทย ลักเม็ดน้ำป๋าใส่พ่อง ซีอิ๊วใส่พ่องเอะ พริกป่นพ่องเอะ ไอ้ซอสสปาเกตตี้โบโลเนสเฮาใส่แต่ละ ตึงซีอิ๊ว ตึงน้ำป๋า ตึงพริกป่น <laughs> น้ำมันเฮาก็เจียวกระเทียมแหอะ ค่ะ หอมคือหอมขึ้น ทำไอ้อะหยังก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อะ หอม เต็มกองเต็มซอย เอ่อ พริกแห้งเม็ดใหญ่นี่เฮาเอากรรไกรแงบแงบไว้ก่อนลอ บ่แงบใหญ่อะ แผ่นใหญ่นะ แผ่นน้อย ชิ้นน้อย มอกเปิ้นกิ๋นได้อะ บ่ใจ้ตัดเป๋นท่อนนะ แล้วก่อนจะทำเฮาก็ เอ่อ เฮาทำใหม่หมด ถั่วเม็ดมะม่วงเฮาก็ทอดเดี๋ยวนั้นเลย เฮาบ่ เฮาบ่ทอดไว้ มันบ่หอม เอ่อ ฮ้อนสุกดีแล้วกา เฮาก็ใส่พริกเข้าไป ทอดพริกเข้าไป ไก่เฮาจะหมักไว้ก่อน เหยาะเหล้าเหียหน้อย <laughs> เหยาะอันแม่โขงเหียหน้อย ก็หอม ทำผัดเม็ดมะม่วงทีอะหอม หอมคือหอมคืน <laughs> อ่ะ คนเฒ่าเนาะ มีเรื่องอู้นัก อยู่ใจ๊ชีวิตมานัก อยู่มาหลายประเทศ แอ่วมาหลายประเทศ แอ่วจากฝรั่ง ตังใต้ก็ฝรั่งเศส ถึงสเปน ถึงโมร็อกโกไปเจ้า ข้ามทะเลไป แอ่วโมร็อกโก ถ้าบ่เติ๊กทัวร์ ถ้าไปคนเดียวก็โพดปวกอะ แหมประเทศนะ อะหยัง ลืมไปละ โอเคเจ้า เรื่องเมาท์วันนี้ เรื่องโม้วันนี้